โอ้ย แม่ ตัวแม่เป็นไงบ้างเนี่ยครับเนี่ย
เออ
อืม
ไอ้หนูเอ้ย
เออ
ไม่ต้องห่วงแม่หรอกลูก
อืม
แม่ก็แก่แล้ว
อืม
ถ้าเกิดแม่เป็นอะไรไปอ่ะ แม่ก็ขอให้เองอ่ะดูแลน้องดีๆด้วยนะลูก
โอ้ไม่มีปัญหาหรอกแม่ฉันจะดูแลน้องให้
อืม
แล้วตกลงแม่ไปหาหมอหมอเขาบอกว่าเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อแม่เป็นล้าวลูก
ฮะโอ้โหแม่นี่เล่นตลอดเลย
<coughs> ไม่ใช่ลูกแม่เป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายแล้วลูก
โอ้โห ขอให้แม่เป็นจริงนะ
อืม จะเล่นกันถึงจริงเลยลูก อืมไอ้หนูเอ้ย
ครับ
จะว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยลูกอืมตั้งแต่สี่ห้าปีที่แม่เข้าโรงพยาบาลมาเนี่ย
ครับ อืม
แม่อยากจะแนะนำให้หนูรู้จักผู้มีพระคุณกับแม่ลูก
ใครล่ะครับแม่
ใครแม่ใครใคร
เขาเขาเป็นพยาบาลเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้แม่ลูก
อืม
เนี่ยลูกนี่คนเนี้ยลูก
โอ้
อืม
เดี๋ยวคุณแม่ขา
ทำไมอะคุณ
คุณยายคะ
ฮะ
กรุณาให้เกียรติดิฉันหน่อยค่ะ
อ๋อให้เกียรติยังไงอะ
ก็กรุณาใช้มือชี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อมือไม่ว่างมือข้างนี้มันชา
อ๋อแล้วข้างนี้ล่ะคะ
โอวัลติน
โอ้โหแม่
อืม
ขนาดไม่สบายยังมีแรงเล่นอีกเนาะ
ไอ้หนูเอ้ย
จ้าเป็นไงแม่
ที่แม่เรียกหนูสองคนมาเนี่ยลูก แม่ก็ได้ทำวินัยกรรมไว้ให้กับท่านทนาย อืมไหนๆก็มาแล้วแม่จะให้พยาบาลเอ้ย
จ๋า
เรียกทนายมาเปิดวินัยกรรมให้กับหลานๆก็หน่อย
อ่าคุณทนายคะคุณทนายขอเชิญหน่อยค่ะ
ตกลงแม่นี่โอ้
แม่กูจีรอดเนาะ
สวัสดีครับครับ
ก็สวัสดี
อ้าวสวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
ครับนาย
ครับครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับเรียกผมมาทำไมครับ
ก็นี่เนี่ยแม่ผมท่าทางจะไม่ไหวเนี่ยครับคุณทนาย
อ๋อ
อ๋อ
เออแกไม่สบายมากเลยเนี่ย
แสดงความยินดีด้วยนะครับ
อ้าวทำไมคุณทนายพูดอย่างนี้ล่ะครับ
ไม่ใช่แสดงความยินดีที่ลูกๆได้มาดูแม่แม่ครบทุก
โอ
อ๋
คน
้
อ
อันนี้คุณไม้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ที่ผมเขียนพินัยกรรมว่าเป็นลูกคนที่หนึ่ง
ครับผม
อ่า
อ่านี่คุณชาลีใช่ไหมครับลูกคนที่สอง
อ่าครับ
อันนี้คุณพยาบาล
จ้า
โอ้พยาบาลตุ๊กตา
จ้าถูกต้องจ้า
โอ้แสดงว่าถูกต้องตามที่ผมได้เขียนพินัยกรรมไว้
โอ้
ไม่ใช่แช่งคุณแม่นะครับแต่ว่าเขียนไว้คุณแม่อาจจะไม่เป็นอะไรก็ได้
ครับ
ถ้าเป็นอะไรไปเนี่ยเขาก็ไม่ประมาท
อืม ครับผม
ลูกจะได้ไม่แย่งมรดกกัน
โอ้ดู
ครับ
นะ
สิน้องผมก็เป็นคนนิสัยดี
อ๋ออันนี้เขามีเมียหรือยังครับน้องชาย
โอ้ยังครับผมเพราะว่าอายุเขายังไม่ถึงครับ
ครับ
ยังไม่ถึงเท่าไหร่ครับ
ยังไม่ถึงป่าช้าครับ
จะไป จะพูด
ล้อเล่นโอ้โหแม่
เล่นน้องยังไงแม่ไม่สบายเห็น
ว่า
โอ้
ไหมเนี่ย
ว่า
ล้อเล่นแม่
ว่าแล้วทนายก็เปิดวินัยกรรมให้กับหลานๆเลยทนาย
เปิดอ๋ออาหารหลานๆครับผมจะได้อ่านให้ฟังนะครับ <coughs> อันนี้เป็นถือว่าอยู่ในห้องพยาบาลเงียบๆนะนะ
ครับ
คุณแม่เนี่ยทำใจดีๆไว้ถือว่าคุณแม่แกมอบทรัพย์สินให้ลูกหมดแล้ว
ครับ
อ่านะครับคุณแม่นะครับขออนุญาตอ่านตามที่คุณแม่ให้ผมเขียนไว้นะครับ
นะครับก็พินัยกรรมเขาเขียนยังไงครับ
ครับเดี๋ยวผมอ่านเองครับ
อ่าอ่านฟังก็อ่านฟังก็อ่าน
คุณไปกดเนี่ยเดี๋ยวคุณแม่ตายนะครับ
โอ้โทษโทษโทษ
โอ้โห
โทษครับแม่ครับ
ไอ้ลูกคนโตนี่ขี้เล่นจริงๆนะลูก
เออเออเออครับ
โทษ
เออดูแลแม่อย่างดีนะครับแม่คือผู้มีพระคุณ
อย่าเป็นไรนะแม่ ครับ ครับผม
ดูแลแม่อย่างดีเนี่ยไหมพยาบาล อ่าต่อไปนี้จะเป็นการอ่านเรื่องของพินัยกรรมหนังสือพินัยกรรมนี้เขียนไว้มอบให้กับทนายกำธรเป็นผู้อ่านพินัยกรรมและเปิดพินัยกรรมหลังจากนางสร้อย เสียชีวิตแล้ว
โอ้โห
แต่วันนี้ยังไม่เป็นอะไร
ย่าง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 
คือลูกมาวันนี้จะอ่านให้ลูกๆฟังจะได้ไม่แย่งกัน
ครับ
ครับ
ทรัพย์สินทั้งหมด ที่มีอยู่สองแปลงดังต่อไปนี้จะมอบให้นายไม้แต่เพียงผู้เดียว
โอ้
ครับคนแรกนะครับ
ย แม่จ๋าหนูขอบพระคุณมากแม่
ครับ
ฟังฟังฟัง
ที่ดินของนายไม้สองแปลงดังต่อไปนี้แปลงที่หนึ่งได้แก่ สนามหลวง ที่ดินที่สอง ราชดำเนิน
โอ้
มอบให้นายไม้แต่เพียงผู้เดียว นะครับขอความแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณไม้นะครับ
โห ครับ เป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยครับโอ้โห
ครับไปบริหารเรื่องการ ทำธุรกิจให้ลงตัว ที่ดินที่จะมอบให้กับน้องชายคือนายชาลีมีดังต่อไปนี้ นะครับแปลงที่หนึ่ง อนุสาวรีย์ชัย
โอ้โห
โง่ดีคนเยอะ
แปลงที่สองห้าแยกลาดพร้าว
โอ้โหเจริญทั้งสองที่เลย
ครับ
รวยรวย
จะมอบให้กับนายชาลีซึ่งเป็นบุตรคนที่สองแต่เพียงผู้เดียว
โอ้โห
ครับคุณแม่
ไอ้หนูเอ้ยถ้าเกิดไม่พอยังมีที่แจ้งวัฒนะอีกนะลูก
โอ้โห
ศูนย์ราชการใช่ไหมครับคุณแม่
โอ้โห
อันนั้นเก็บไว้ก่อนก็ได้ลูกนะนะ
รักษาให้ดีนะลูก
จ้าพอแล้ว
อ่าอันนั้นเก็บไว้รักษา ส่วนเงินฝากธนาคารทั้งหมดของคุณแม่ที่มีอยู่มีธนาคารเดียว ที่แม่จะมอบไว้ในบัญชีธนาคารมีจำนวนถึงหนึ่งร้อยล้านบาท
โอ้
หนึ่งร้อยล้านบาทที่เงินแม่เก็บไว้ทั้งหมด จะมอบให้ คนนี้แต่เพียงผู้เดียว ผู้ที่จะได้รับเงินหนึ่งล้านบาทจากคุณแม่หลังจากคุณแม่เสียชีวิตแล้วคือคนที่ดูแลแม่ตลอดเวลา
ใครครับใครครับ
ในระหว่างที่การรักษาตัวนั้น ได้แก่พยาบาลตุ๊กตาอยู่ตรงนี้ครับหนึ่งร้อยล้านบาทเป็นของคุณครับ
จริงหรือเปล่าคะ
จริงครับ
ให้
ให้หนูตุ๊กตาเลยครับ
หนูคนเดียว
พยาบาลตุ๊กตาครับ
เท่าไหร่นะฮะ
หนึ่งร้อยล้านบาทครับ
หนึ่งร้อยล้านหนึ่งหนึ่ง
แสดงความดีใจด้วยนะครับ
หนึ่งร้อย
เฮ้ย เอาใจเย็นครับอย่าตื่นเต้นมากครับ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าตื่นคุณแม่ครับ
เฮ้ยชักเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไป
เฮ้ยไอ้หนูไอ้หนูพวกเราพวกเราอยู่ไม่ได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เอาทำไมล่ะแม่
พยาบาลตายพยาบาลตายไป
อ้าว ตายแล้วเอาไปที่ทางนั้นแม่อยู่ไม่ได้แล้ว
ไปไปไอ้หนูเอาแม่ไปด้วยลูกเอาแม่ไปด้วย
ไปแล้วตัวใครตัวมันแล้วแม่
พยาบาลตายแล้ว
ไป